ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคุณใช้คุณนุ่นมากเลย ให้ทำทุกอย่างเป็นแจ๋วเลยจริงป่ะฮะ
ไม่จริงไม่จริงส่วนใหญ่ผมทำ
เขาทำอาหารเช้า
ใช่คือผมกับนุ่นจะแตกต่างกันตรงที่ว่า ผมอาจจะชอบความเป็นระเบียบ
อ่ะผมดูรู้เลยอ่ะเพราะคุณเป็นคนแต่งบ้านแล้วคุณเนี๊ยบมา
เนียบเนียบมาก
อ่า
กวางทุกอย่างไว้สวยหมดเลย
อ่าอ่าเขาจัด
นี่คุณดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยความเป๊ะความเนี้ย
อ่ะ
คุณดูนี่แค่จุดที่จุดดู
ดูฮะ มันดูน้อยๆแต่มันเป็นระเบียบ
อ่า
และมันดู
ค่ะ
มีดีไซน์
มีดีไซน์นะมันดูเข้าชุดมันดูอะไรอย่างเงี้ย
ผมอาจจะชอบความเป็นระเบียบ
เออ
อืม
เวลาที่ผมเห็นอะไรขยับนิดนึงอ่ะผมจะรู้สึกแบบมันไม่ได้อ่ะใช่ไหมเช่นกรอบรูปถ้ามันเอียงนิดนึงผมก็จะไปปรับให้มัน
อ่า
กรอบรูปเนี่ยคือไม่ใช่แค่บ้านนะออฟฟิศก็เป็นเดินผ่านปุ๊บคือแบบต้อง
ไม่ได้เลย เออ
take time กับการขยับให้มันแบบพอดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยหนักนะคุณเนี่ย
เออใช่
เออหนักนะ
เออใช่ใช่เออ
โอ้ใจเย็นโอ้เขาเป็นแขก
อ้าวเหรอ
โอ้โอ้ยเข้าข้างผู้หญิง
โอ้โอ้ เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเศษ
ปล่อยมันสักนิดหนึ่งปล่อยมันไว้ท็อป
นี่ ไอ้นี่นะไอ้ท็อปอยู่ไม่ได้เอาป่ะไม่เกินห้านาที
เอาให้มันทรมาน
ขอขอวางไว้จนจนจบรายการได้ไหม
อ๋อเหรอ
ท็อปโหนี่คุณแกล้งเขาอ่ะ
นี่คุณ
เห็นเส้นผมอีกเส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วย
ไหน
เออใช่
เออ
แต่แต่จะบอกว่าเขาเป็นเหมือนประเภทเป๊ะอย่างเช่นซักผ้าแบบเนี้ย
อืม
ยิ่งต้นช่วงหน้าฝนนะถ้าพรุ่งนี้แดดออกอ่ะเขาจะไปเตรียมผ้าตั้งแต่คืนนี้ใส่เครื่องซักผ้าเขาชอบแดดแล้วที่เนี้ยระเบียงเนี่ยจะได้แดดถึงประมาณเที่ยงไม่
เธอซักผ้า
อืมอืมอ๋อ
เกินพี่ท็อปก็จะแบบพรุ่งนี้นุ่นตื่นเช้านะ
ซักผ้าอืม
เพื่อมาซักผ้า
หน้าฝนนะครับ เราซักแล้วเราตากเอาไว้แล้วเราออกไปทำธุระข้างนอก
เออ
แล้วพอมันคลึ้มขึ้นมาแล้วฝนมันกำลังจะตกอ่ะ
โอ้ยใจใจ
เป็นห่วงเป็นห่วงผ้า
ใจคอไม่
ไม่สุด
ผมอยากกลับห้องไปเก็บผ้าทันที
ดีเนาะ
นี่
แต่มันไม่เป็นกันเหรอฮะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็น
จริงเหรอ
ถ้าผมอนุญาตให้คุณเก็บกระดาษชิ้นนั้น
อ่า
ส่งมาให้ผมผม
ขอบคุณครับพี่
เอาเอาผมไปด้วยเอาผมไปด้วย
เอาผมมาเส้นหนึ่งด้วยนะผม
ผมใครแล้ว
ไม่เก็บใส่กระเป๋าด้วย
ไม่ต้องไปเก็บใส่กระเป๋า
ใช่
แต่เขาเป็นเป็นอย่างนี้จริงนะเวลาเขาเจอขยะเจออะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบจัดการแยก
โอ้ยก็เหมาะกับคุณมาก
ในเมื่อคุณมีขยะอยู่ในกระเป๋า
เลย ครับผม
เดี๋ยวผมขอมอบถุงขยะแชมเปี้ยนไว้ให้บ้านของคุณ
นี่ฮะ
เหมาะ
อันนี้แบบมีกลิ่นด้วยป่ะฮะ
ใช่
เฮ้ยด้วยเออ
เขารู้เขารู้
เอารู้
เออ
จริง
เขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบแยกขยะ
ขยะบ้านนู่นน่ะล้างทุกชิ้นนะคะ
ล้าง
ล้างพลาสติกทุกชิ้นถุงแกงพวกแพคเก
อุ้ยดี
อ๋อใช่สิเพื่อจะให้เขาเอาไปใช้ใหม่
จจิ้งอะไรค่ะ ไปไปรีไซเคิลได้อะไรเงี้ย
โอ้
เออ
บ้านเราล้างถุงแบบซื้อน้ำเต้าหู้มาเราล้างถุงแบบ
ยคุณนี่
ล้างเต้าหู้แล้วเอาถุงกิน
ตาก ล้างนะต้องขอบคุณมาก
บางอย่างเวลาเขาคัดจริงๆอ่ะถ้ามันยังมีแกงอยู่ในถุงถ้ามันมีอะไรต่ออะไรมันใช้ไม่ได้
บางทีเราคำนวณคาร์บอนด้วยนะฮะ
ใช่ไหม
ว่าเราใช้ชีวิตปล่อยคาร์บอนไปได้เท่าไหร่คือมันจะมีการคำนวณต้นปีว่าในหนึ่งปีเราใช้ชีวิตแล้วเราปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่แต่ละวันที่เราใช้ชีวิตอะเราจะลด carbon footprint ลงไปเรื่อยๆดังนั้นก็แปลว่าถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้อย่างไฟ แอล อี ดี เดินไปทำงานแยกขยะมีวิธีการในการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมันคือลด carbon footprint เรื่อยๆ